เฮ้ยไหนๆก็ต่อเติมบันไดแล้ว เรามาดูชั้น2ของเรากันเลยดีกว่าโน่ ที่นี่มันที่ไหนกันแน่วะเนี่ย นี่คือสายธารแห่งต้นกำเนิดยังไงล่ะ สายธารที่ duelist ทุกคนจากทั่วทุกมุมโลกจะมาอยู่กันในที่แห่งนี้ และแน่นอนว่าเจ้าก็จะได้รีวิวสินค้าตัวใหม่ของ Yu-Gi-Oh! นั่นก็คือ History Archive Collection ยังไงล่ะ History Archive Collection มันก็คือบล็อกที่รวบรวมเหตุการณ์ประวัติศาสตร์สำคัญในซีรีส์ yugioh ยังไงล่ะ ระลึกประวัติศาสตร์ของ yugioh งั้นเสีย น่าสนใจจริงๆเลย งั้นฉันขอรีวิวเจ้านี่หน่อยเถอะ เมื่อกี้ เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
History Archive Collection นะครับ เรียกได้ว่าเป็นบล็อกพิเศษเดือน 2 ของ Yu-Gi-Oh! ที่เรียกได้ว่าเฟี้ยวมากๆเลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าบล็อกนี้นะครับเป็นบล็อกที่รวบรวมประวัติศาสตร์และก็เหตุการณ์สำคัญของ Yu-Gi-Oh! นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าให้ผมยกตัวอย่างเนี่ยก็ไม่ว่าจะเป็นฉากที่คิริวโผล่มาจากภาค 5D หรือฉากที่ยูเซนะครับทำ Accel Synchro ครั้งแรกนั่นเองนะครับ หรือถ้าเกิดพูดถึงฉากใน Original Series นะครับก็น่าจะเป็นฉากที่ Obelix ใช้ท่า Soul Energy Max หรือถ้าพูดถึงภาค GX นะครับก็จะนึกถึงตอนที่ Rainbow Dragon นะครับสู้กับ Yubel หรืออ้างอิงจาก Ending ของ Yu-Gi-Oh! GX นั่นเองนะครับ ซึ่งได้ว่าบล็อกนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ เจ๋งมากๆเลยนั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าบล็อกเนี้ยครับถ้าจะหาเนี่ยบอกได้เลยว่าราคา resale เนี่ยพุ่งไป 3,000 บวกๆ แล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งคนที่จะซื้อ History Archive Collection ได้นะครับจำเป็นที่จะต้องซื้อ Burst of Destiny 2 กล่องถึงจะได้สิทธิ์การซื้อเจ้านี่ 1 กล่องนั่นเองครับ บอกได้เลยว่าการซื้อนี่ค่อนข้างยากนะครับ ราคา resale ก็ยังแพงอีกนั่นเองครับ เรียกได้ว่าเป็นบล็อกที่เจ๋งจริงๆครับสมกับเป็นบล็อกพิเศษเดือน 2 จริง ๆ นั่นเองนะครับของปีนี้นั่นเองครับ ทั้งหมดที่ผมพูดมาครับ ยังไม่นับตัวชูโรงอย่างเจ้า Blue Eyes White Dragon Red Eye Black Dragon และก็ Black Magician Girl นะครับเวอร์ชัน art มังงะนั่นเองนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่า reference มาจากมังงะเหมือนกับตัดแปะมาเลยนั่นเองครับ เรียกได้ว่าสวยงามมากเลยนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันในคลิปนี้นั่นเอง เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามา unboxing กันเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามา unboxing กันเลยแล้วกันนะครับ ก็นี่นะครับก็คือ Box History Archive Collection นั่นเองนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่ารอบนี้นะครับซีลของตัวโคนามิครับมีโลโก้โคนามิแปะเต็มไปหมดเลยนั่นเองนะครับ ก็แน่นอนอยู่แล้วครับก็น่าจะกัน เหตุการณ์การ reseal ขึ้นมานั่นเองนะครับ นอกเหนือจากนั้นครับสิ่งที่สำคัญที่สุดอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับก็ถ้าเกิดอยากสนับสนุนของ Official นะครับก็อย่าลืมซื้อสินค้าที่มีมอกของบริษัท Kit and Kit ด้วยนั่นเองนะครับอันนี้สำคัญมากจริงๆนั่นเองนะครับเรามาดูด้านหน้าดีกว่าครับว่ามี art อะไรน่าจดจำบ้างนั่นเองครับก็บอกได้เลยว่า ค่อนข้างที่จะ Exclusive จริงๆครับก็ไม่ว่าจะเป็น Black Magician Girl Art เวอร์ชันมังงะ Chaos Soldier ร่างใหม่นะครับ Into the Brains นะครับ Duel Acceleration หรือแม้กระทั่งช่วงที่ Academia นะครับ บุกมิติต่างๆนะครับ Blue Eyes Art เวอร์ชันมังงะนั่นเองครับ โอ้ก็เรียกได้ว่าเยอะจริงๆ นั่นเองนะครับ ด้านข้างก็ยังมี ตอน Rainbow Dragon นะครับ สู้กับ Yubel แล้วก็รวมถึงกับ Hope เวอร์ชันทางไข่นั่นเองครับผมจำชื่อไม่ได้แล้วก็กับดักของซาร์กและรวมถึงกับตอนที่ริวโผล่มาครั้งแรกแล้วก็ Red Eye Soul นั่นเองครับหรือแม้กระทั่งเจ้า art นี้นะครับที่เป็นตอนที่ยูซาคุสู้กับเจ้า Revolver นั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าเจ๋งมากๆเลยครับสำหรับบล็อกนี้นะครับก่อนที่เราจะมาแกะจริงๆนะครับหลายๆคนยังจำสปอนเซอร์ของผมเมื่อปีที่แล้วได้ไหมครับอย่างร้าน GH Card Game นะครับเขาก็ได้ส่งเจ้านี่มาให้ผมนะครับก็คือ Secret Shiny Box จำนวน 2 กล่องด้วยกันนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเรามาแกะทีละกล่องกันเลยนะครับเพราะว่า ทางร้านบอกว่าอยากให้ผมแกะออกกลางคลิปนั่นเองครับว่า เชื่อมือผมเถอะต้องได้ Sky Striker แน่นอนครับซึ่งเรามาดูกันสิครับว่าจะสมพรที่พ่อค้าบอกผมมาจริงหรือเปล่านั่นเองนะครับก็เรามาแกะก่อนนะครับ ก็นอกเรื่องก่อนเราเปิด History Archive ด้วยกัน กล่องแรกครับ 1 2 3โอ้ย ผมไม่ค่อยชอบ Secret Shiny Box ตรงที่ว่าเปิดแล้วต้องมานั่งลุ้นอีกทีนะครับ1 2 3โอ้โห เฮีย ไปเลยโอ้ยนะครับเฮียจริง ก็แน่นอนครับว่า พ่อค้ารอบนี้ครับเขาพูดจริงนะครับ เราได้เซนโตคิหรือ Sky Striker ในรูปแบบของ Secret Shiny Box นั่นเองนะครับ <laughs> ก็เจ๋งจริงครับ อันนี้คือกล่องแรกครับ first box นะครับ first box นะครับ มาเรามาลุ้นในรอบครับ 1 2 3โอ้ เฮ้ย เราได้ Sky Striker 2 กล่องติดเลยนั่นเองครับ two straight โ straight เลยครับ straight เลย ซึ่งแน่นอนครับว่า Secret Shiny Box พวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมอาจจะเอามาแจกในอนาคตนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันแล้วกันนะครับ ว่าผมจะมาแจกในรูปแบบไหนนั่นเองนะครับ ชุบ เรียบร้อยนะครับ กล่อง History Archive Collection นะครับ ชุบ อู้ บล็อกพิเศษเดือน 2 เนี่ยค่อนข้างที่จะเจ๋งจริงๆครับ เพราะว่า ซองนี้ก็ ถือว่าสวยมากๆเลยครับ เหมือนกับตอน Prismatic Art เลย แต่แค่มันวิ่งวับน้อยกว่านั่นเองนะครับ ก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายเหมือนกัน มีทั้งหมด 15 ซอง เรามาแกะกันเลยดีกว่าครับว่าเราจะได้ อะไรกันนั่นเองครับ ที่เป็นของดีของเด็ดน่าโดนนั่นเองครับ เรามาแกะกันเลยแล้วกันนะครับ โอ้ <laughs> ดูดิแกะที่ตูดหลุดออกมาเลยครับ ฟิบ ซาร์กนั่นเองครับ เริ่มมาก็ได้เป็นตัว last boss ของซีรีส์ Arc 5 เลยนั่นเองครับ ลิงคูริโบแบบ normal parallel ครับ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นการ reprint ที่ดีมาก ๆ เลยครับ กับเจ้านี่นะครับลิงคูริโบนั่นเองครับ ต่อมาครับเป็นโฮปเวอร์ชันทางไข่นะครับ เป็นรูปแบบของ super rare ครับ ก็ กลิ่น หอมๆของล็อต JA เนี่ยก็ยังหอมเหมือนเดิมเลยนั่นเองครับท่านผู้ชม และก็มาสู่ใบสุดท้ายนะครับ Secret Rare ครับเป็น ว้าว ถือว่าดี ถือว่าดี เพราะว่าผมอยากได้Junk Synchron แบบ Secret Rare มาตั้งนานแล้วนั่นเองครับ ก็ถือว่าตามเองนะครับที่ว่าผมได้Junk Synchron เวอร์ชัน Secret Rare นั่นเองครับ เดี๋ยวใส่ซองสวยๆ จะเกลือหรือเปล่า จะเกลือหรือเปล่าซอง2ครับมาโฮเนสเนออสครับ อีกหนึ่งการ reprint ที่เจ๋งมาก Shooting Quasar เอ้ยไม่ใช่ Shooting Quasar มันชื่ออะไรนะ Cosmic Blazer ครับ Cosmic Blazer ครับ ก็เป็นอีกหนึ่ง reprint ที่ดีเหมือนกันครับ ต่อมาซูเปอร์เป็น เอ้ยไม่ใช่ซูเปอร์เป็น Ultimate ครับ ว้าว รอบนี้นี่มี Ultimate Rare ด้วยครับท่านผู้ชมเรียกได้ว่า Exclusive จริงๆครับ กับการ์ดของ Blue Angel นะครับ Ultimate รอบนี้ก็ยังรักษามาตรฐานได้เหมือนนะครับ สวยจริงๆ กับใบสุดท้ายครับ เป็น Secret Rare ครับ เป็น Chaos Exist นะครับของ Barian นะครับ ก็สวยมากๆเลยครับ สวยจริงๆ ก็เท่ากับว่าเราก็เปิด Ultimate ไม่หลุด ก็เท่ากับว่าเราก็เปิด Ultimate Rare ได้ 1 ใบแล้วนั่นเองนะครับชึบความทรงจำดีๆ เกี่ยวกับ Yu-Gi-Oh ปุ๊บ Junk Synchron เวอร์ชัน normal parallel ครับ Access Code Talker เวอร์ชัน normal parallel ครับ เรียกได้ว่าใบนี้เนี่ย เป็นสิ่งที่ผมอยากให้ reprint มากที่สุดแล้วนั่นเองนะครับ รองลงมาจาก Nightmare Unicorn นั่นเองครับ ซึ่ง Nightmare Unicorn ยังไม่ reprint มานั่นเองครับ ก็รอลุ้นอีกที Super เป็น Overlay Network ครับ ก็คือการ์ดใบใหม่นั่นเองนะครับ และก็ใบสุดท้ายครับ เป็น Secret Rare ครับ เป็น Duel Academia นั่นเองนะครับชุบ Formula Synchron ครับ Galaxy Photon Dragon นะครับ เรียกว่าสวยมาก Super เป็นเจ้านี่ครับ ผมจำชื่อการ์ดไม่ได้ แต่ว่าเป็น Rainbow Dragon สู้กับยูเบลครับ ที่ฟิวชั่นเป็นอาร์มินไฮครับเรียกได้ว่าเป็น art อีก art ที่สวยมากครับ การ์ดใหม่ และใบสุดท้ายครับเป็น Secret Rare ครับ เป็น ว้าว ถือว่าคุ้มค่ามาก ๆ เลยครับ ก็คือเจ้าFirewall Dragon Dark Fluid Neo Tempest นั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งใบที่สวยมาก ๆ ครับ กับ 2 ที่ 4 ของเรานั่นเองนะครับปุ๊บRed Eye Insight ครับ Red Eye Insight Star Venom Fusion Dragon นะครับ แบบ normal parallel ดีจริง ๆ ที่ reprint มานะครับ เพราะว่าผมเองก็อยากใส่เพิ่มนั่นเองนะครับ ต่อมาซูเปอร์ครับเป็นชึบเป็นอะไรนะ มันชื่ออะไร Chimera Take Over Dragon นะครับ แต่ว่าผมจำชื่อการ์ดไม่ได้นะครับ เป็นตอนที่ไคเซอร์เรียวนะครับ สู้ใน duel ใต้ดินกับไอคนที่ใช้ deck slime นั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าเจ๋งจริง ๆ ครับ กับความทรงจำในยูกิโอนี้กับ Secret Rare เป็นเวทสวมใส่ครับของภาค Arc-V นะครับ ก็คือรวมเหล่านางเอกของภาค Arc-V นะครับเรียกได้ว่าเป็นเวทมนต์สวมใส่ที่สวยมากๆเลยครับที่รวบรวมมือของนางเอกของภาค Arc-V นั่นเองนะครับฟึบ Honest Neos อีกใบครับ เราได้ใบซ้ำแล้วนะครับ Chaos Exist อีกใบครับซูเปอร์เป็น ว้าว เป็นการ์ดใหม่ของ e-Hero นั่นเองนะครับ ก็เป็น super rare นะครับ ซึ่ง art นี้เป็น art อ้างอิงจาก Ending ของ Ending ตัวที่ 2 ของYu-Gi-Oh! GX นั่นเองนะครับ แล้วก็ Secret Rare ครับ เป็น ว้าว ว้าว อันนี้โดยส่วนตัวนะครับ ผมไม่ได้ดูภาค Vrains จนจบนะครับ แต่บอกได้เลยว่า Art Into the Vrains นะครับ เวทมนต์ใบเนี้ยสวยมาก ๆ เลยครับ กับการที่ยูซุกุนะครับ เข้าสู่โลกของ Metaverse <laughs> ต้องใช้คำนี้จริง Metaverse นะครับ เรียกได้ว่าสวยงามมาก ๆ เลยครับ กับ Into the Vrains นะครับ Into the Vrains นะครับท่านผู้ชม โอเคซองที่ 7 ครับปุ๊บยูเบลครับ อีกหนึ่งใบที่ผมไม่คิดเหมือนกันว่าจะ reprint มานั่นเองครับ แต่ก็ reprint มาจนได้นะครับ Cosmic Blazer นะครับ Super Rare ครับเป็น Duel Academia แล้วก็ใบสุดท้ายครับ Secret Rare เป็น Ultimate นะครับ The Greatest Duelist อะไรสักอย่างนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็เป็น art ที่อ้างอิงจาก OP ของ Pendulum Beat มั้ง น่าจะใช่ครับ เพราะว่าอันนี้น่าจะอ้างอิงจากตัวของ Pendulum Beat นะครับ ก็คือ OP สุดท้ายของYu-Gi-Oh! Archive นั่นเองนะครับSupreme King นะครับ Dark Room มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็เป็นของ sub ของซาร์กนะครับ เวทพื้นที่ของ Trickstar นั่นเองครับเป็นอีกหนึ่งใบที่เรียกได้ว่า reprint มาแล้วหลังหักกับทุกคนเลยนั่นเองครับซูเปอร์ครับเป็นโอ้กับดักใบนี้ครับก็คือตอนที่ Playmaker หรือยูสคุเรานะครับสู้กับ Revolver นั่นเองครับกับใบสุดท้ายครับเป็น Secret Rare ครับเป็น ว้าวเฮ้ยอันนี้ก็ว้าวจริงครับก็คือเป็นStardust Dragon นะครับ Accel Synchron นั่นเองนะครับก็คือเป็นตอนที่ฉากยูเซทำการ Accel Synchro นั่นเองนะครับ เจ๋งจริงจริงรอบนี้เนี่ยตั้งแต่เปิดมายังไม่มี Prismatic Secret Rare เลยนะเนี่ย ก็ดีแล้วครับจะได้ลุ้นตอนท้ายๆครับไม่เหมือนปีที่แล้วครับมาโผล่มาตอนแรกๆก็อดลุ้นกันครับRed Demons นะครับ As Inister Island นะครับ สวยเหมือนกันครับปุ๊บ Super Rare ครับเป็นเวของ Blue Angel ครับแล้วก็ใบสุดท้ายครับเป็น Red Eye Insight แบบ Secret Rare นั่นเองครับเฮ้ยก็สวยดีนะเนี่ย Red Eye Insight เนี่ยสวยอยู่ฟึบ Red Eye Insight นะครับใบที่ 3 แล้วชึบเป็น Red Demons อีกใบครับเป็น Normal Parallel ครับแล้วก็ฟึบกับดักของซาร์คครับกับดักของซาร์คและใบสุดท้ายครับอุ้ย Prismatic Secret Rare กับดักครับ 1 2 3ว้าวว้าวถือว่าสวยอยู่นะ Prismatic Secret Rare รอบนี้ครับก็เป็นตอนที่ โยฮันสู้กับยูเบลนั่นเองนะครับที่ฟิวชั่นเป็นอภิไทยเรียบร้อยแล้วเองครับ ก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่นะครับดีกว่าปีที่แล้วนะครับที่ผมได้ดีโคทอเกอร์นะครับ ชึบ โฮปนะครับ ล่างนี้ครับ ต่อมาครับเป็น Phantom Knight นะครับบูทบูทคุงนะครับแล้วก็ Super Rare เป็นDark Fluid Neo Tempest แล้วก็ใบสุดท้าย Secret Rare ครับเป็น Magician Soul ครับ วู้ อีกหนึ่งใบที่ดีมากครับที่มัน reprint มาในบล็อกนี้นั่นเองครับเจ๋งจริงๆครับ Magician Soul ครับก็อันนี้คือเปิดขำๆแล้วนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าเราไม่น่าได้ Prismatic Secret Rare อีกใบหรอกมาฟึบ Chimera Tech Over Dragon นะครับ reprint อีกแล้ว Link Kuriboh ครับ reprint อีกรอบนึงครับ Into the Rain Super Rare ครับและใบสุดท้าย Secret Rare เป็น ว้าว ก็คือ การ์ด support ของ Infinity นะครับที่เป็นคิริวฉากที่คิริวโผล่มานั่นเองนะครับสวยมากสวยมาก สวยมากจริงๆผมว่าเราไม่น่าเปิดได้ Prismatic Secret Rare อีกใบแล้วแหละเพราะว่าบางบล็อกนะครับของเจ้านี่นะครับจะมีโอกาสได้ Prismatic Secret Rare 2 ใบนั่นเองนะครับก็ ผมเชื่อว่า เปิดได้ก็ถือว่าคุ้มเปิดไม่ได้ก็เกลือครับแค่นั้นเอง Blue Eyes Alternative นะครับ Normal Parallel ครับ ของดีของดี Speed Roid ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโทรบนั่นเองครับ อีกหนึ่งใบที่เจ๋งครับ ต่อมาครับเป็น ว้าว ว้าว Super Rare ครับ Soul Energy Max นั่นเองครับ ก็เป็นตอนที่ Obelix นะครับ ใช้ท่า Soul Energy Max นั่นเองนะครับ แล้วก็ใบสุดท้ายก็เป็น Secret Rare ครับ เป็น Star Venom Fusion Dragon นั่นเองนะครับปึ๊บ Magician Soul ครับ Super Hope Super ครับ Duel Alcatraz Super ครับ อีกหนึ่งของดีอีกหนึ่งของดีและใบสุดท้ายครับ เป็น Secret Rare ครับ เป็นGalaxy Eye Photon Dragon ครับปึ๊บซาร์ครับซาร์อีกแล้ว Access Code Normal Parallel ครับ Cosmic Blazer Ultimate ครับ Ultimate Ultimate รอบนี้เราได้ Ultimate นะครับ Cosmic Blazer ครับ และใบสุดท้าย Secret Rare เป็น ว้าว ไม่เกลือ ไม่เกลือนะครับ ถึงแม้จะไม่ได้ Prismatic Secret Rare อีกใบก็เถอะครับ รอบนี้นะครับเราได้เจ้านี่ครับ Blue Eyes Alternative แบบ Secret Rare นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่าจริงๆครับ ถึงแม้จะเป็นอะไรที่น่าเสียดายนะครับ ที่ว่าผมไม่ได้เจ้าพวกแบบUltimate Rare Link Kuriboh หรือ Ultimate Rare ของ Blue Eyes Alternative นะครับ หรือแม้กระทั่ง Ultra Rare เวอร์ชันอาร์ตมังนะครับ แต่ว่าบนโลกนี้นะครับมีสิ่งที่เรียกว่าอำนาจแห่งเงินตราอยู่นั่นเองครับ ขอเพียงแค่เรามีเงินสดอยู่ในมือนะครับ เราก็ซื้อการ์ดที่เราอยากได้แล้ว นั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็ เดี๋ยวไปซื้อนั่นเองนะครับ โอเคนะครับสำหรับเจ้า History Archive Collection นะครับ เป็นบล็อกที่ผมต้องให้คะแนนมันอยู่ที่ 8 เต็ม 10 นั่นเองนะครับ ก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายเหมือนกันนะครับ ที่ผมต้องให้มันที่ 8 เต็ม 10 จริง ๆ นะครับ บอกได้เลยว่าการระลึกถึงความทรงจำเกี่ยวกับ Yu-Gi-Oh เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่เจ๋งไม่น้อยเลยนะครับ แต่ก็นั่นแหละครับ ด้วยความที่บล็อกบล็อกนี้ครับเป็นบล็อกที่ค่อนข้างที่จะออกแนวคล้ายๆกับบล็อกสะสมด้วยนั่นเองครับ ก็เรียกได้ว่าการ์ดที่สามารถเอามาใช้ในเชิง competitive จริงๆ ก็ค่อนข้างน้อยนะครับ เมื่อเทียบกับ Prismatic Art Collection นะครับที่ทั้งทำในแง่ของการสะสมด้วยกับในแง่ของผู้เล่นด้วยนั่นเองนะครับ แต่ถึงกระนั้นนะครับบล็อกมันนี้ครับก็อย่างน้อยก็reprint การ์ดที่เป็นระดับ big big นะครับหลาย ๆ ใบนะครับมาในรูปแบบของ Rarity ที่ถูกลงนั่นเองนะครับก็ยกตัวอย่างเช่น Access Code Talker นะครับที่reprint มาทั้งแบบ normal parallel และก็ Blue Eyes Alternative Dragon นะครับให้มันถูกลงนะครับให้คนสามารถหาซื้อได้ง่าย ๆ นั่นเองนะครับ ก็นั่นแหละครับท่านผู้ชมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย